<laughs> กินไปจ่มไปเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> สงสารอะนะพี่น้องเบิ่งข่าวแล้วก็สงสาร สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องทุกคนทางฝั่งเมืองไทยแหละค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะ Hello everyone มื้อนี้กับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ๊ะพี่น้องจ้าเสนอเมนูยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ผักแน่นก็จะมี อันนี้สาระแหน่ผักกาดผักช่อยผักกาดขาว แรดิชแล้วก็ผักกะหล่ำจ้ะพี่น้องกะหล่ำปลี บ้านนอกบ้านนอกนะจ๊ะอาหารยำๆแซ่บๆมาจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนมากินกับแนนเด้อจ้ะมื้อนี้กินยำเด้อจ้ะเต็มสวดจานจุนพูนคือเก่าเลยจ้ะ <laughs> มามาพี่น้องมาลงมือกินกันเลยจ้ะอย่าเว้าเป็นหลายนะจ้ะ <laughs> อืม อืม ยำแซ่บๆเมนูสังสรรค์เมนูกับแกล้มเมนูทานเล่นเนาะจ้ะได้เบิดพี่น้อง โอ้โอ้ มันสิดีดใส่ตาข่อยอยู่บ่เนาะ <laughs> ขออภัยจ้ะพี่น้อง โอ้ยคือออกมาเป็นแนวนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ตัดจ้ะพี่น้องขออภัยเด้อจ้ะบ่ได้ตัด <laughs> ลืมตัด ก็สิกินตามยถานี่แหละจ้ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง อืม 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 อืมแซ่บแซ่บเนาะ อืม เบิ่งข่าวพี่น้องจ๋า ข้อยละสิโตนสิโตนอัน อันตอนนี้นอกจากโควิดมันกลับมาระบาดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วที่นี่เขาอัน หลายๆประเทศเนาะจ้ะเขาเจ้าอัน ปิดชายแดนเนาะจ้ะปิดชายแดนบ่ให้คนอังกฤษออกบ่ให้เขาออกประเทศอังกฤษอะนะจ้ะพี่น้องแล้วที่นี่ในข่าวอัน เอ่อ รถ อันขนส่งนะจ๊ะพี่น้องรถลอรี่อัน รถพ่วงยาวๆนะพี่น้องมันไปติดอยู่ตามชายแดนน่ะจ้ะโอ้เป็น พันกว่าคันเป็น สามพัน กว่าคันพี่น้อง ข้อยละสงสารเนาะจ้ะจักครอบครัวผู้ใดเนาะจ้ะลูกผัวผู้ใดเนาะข้อยน่ะแต่สิโตนแต่สิโตนพี่น้องติดอยู่หั้นจักสองมื้ออื้อ ข้อยเห็นข่าวแล้วข้อยก็ อดอดอดฮู้บ่ได้ละเป็นเขาเอิ้นหยังก็ อดสงสารบ่ได้พี่น้อง อืม อืม จักสิกินจักสิอยากจักสินอนจักสิอยู่กันแนวใดเนาะจ้ะในรถอืม อืมครับ ไผก็ก็อยากกลับบ้านเนาะจ้ะคริสต์มาส มาเจอสถานการณ์โดยแบบว่าบ่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านะพี่น้องสิปิดชายพรมแดนก็ปิดเลยปิดกะทันหันเลยจ้ะอันฝรั่งเศสนะจ๊ะ น่าจะบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนจักหน่อยแหน่เนาะพี่น้องจักสองสามมื้อแหน่จั่งซี้ ยังสิได้มีเวลาให้เขาเจ้าเต็มเตรียมตัวนะพี่น้อง กินไปก็เว้าเรื่องซีเรียสไปนำเนาะพี่น้องเรื่องโรคระบาด <laughs> หนีบ่พ้นจ้ะ มันกลายพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์หลายหลาย ทั้งไทยเราก็ระบาดบักหลายหนึ่งบ่แม่นดอกพี่น้องอืมเบิ่งข่าวเห็นแล้วก็สิตนพี่น้องเห็นแล้วก็สิตนอืมโรคอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นเบิดทั่วโลกอะจ้ะ แต่ว่าคนตายน่ะบ่หลายเด้อพี่น้องแต่คนติดน่ะหลายจ้ะไอ้ที่ว่ามันกลายพันธุ์กลายพันธุ์นี่เนาะจ้ะที่อยู่ England น่ะอืมให้ตายน่ะบ่ตายหลายพี่น้องแต่ว่าติดหลาย มันก็แล้วแต่สุขภาพคนเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้ยาวคักแน่ใน <laughs> กินไปจ่มไปเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> สงสารอะนะพี่น้องเบิ่งข่าวแล้วก็สงสารเป็นหยังแนนคือสงสารคักว่าติพี่น้อง เพราะว่าแนนมีประสบการณ์อันติดอยู่บนถนนเนาะจ้ะกับพ่อใหญ่หกเจ็ดชั่วโมงตอนนั้นที่ว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุเนาะจ้ะรถพ่วง มันชนกับรถเก๋งอะนะจ้ะแล้วมันก็คว่ำขวางถนนพี่น้องบัดนี้กว่าจะเคลียร์จราจรได้เนาะจ้ะก็ใช้เวลาประมาณหกเจ็ดชั่วโมงพู้นแหละจ้ะพี่น้องทีนี้สิเข้าห้องน้ำจั่งใดแนนก็บ่มีอาหาร มีน้ำขวดเดียวกินกับพ่อใหญ่แล้วก็รถติดยาวฟูดนึกถึงตัวเองนะขนาดแค่หกเจ็ดชั่วโมงนี่ยังยังทรมานพี่น้องนึกถึงเขาติดเป็นแบบหลายๆมื้อจั่งซี้โอ้ อืม อืม แซ่บค่ะกับพี่น้อง พริกสิบเม็ดแล้วก็พริกสเปนอีกเม็ดหนึ่งจ้ะนี่ โอ้ ความเผ็ดเริ่มมาจ้ะ <laughs> โอ้ย ลืมตัดอันเส้นอันนี้ เส้นวุ้นเส้นพี่น้อง ซุปเปอร์มาร์เก็ตบางแห่งก็เริ่มขาดแคลนแล้วก็เขาก็เริ่มสิจำกัดซื้อ อย่างเช่นพวกทิชชู่อิหยังจั่งซี้พี่น้องไข่เริ่มจะจำกัดแล้วจ้ะ มันก็อาจจะมีผลกระทบนิดนึงจ้ะเรื่องอาหารแต่ก็ยังบ่รู้พี่น้อง <laughs> ยังบ่รู้แน่นอนจ้ะ สินค้าสิเข้าประเทศ England ก็เข้าบ่ได้ สิออกไป ออกจากนอก England ก็ออกบ่ได้ อืม โอ้ยแซ่บๆด้วยเนาะ อืม อืม คลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Nanny Yummy เนี่ยด้วยจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.